นี่นะคะเรามาทานข้าวกันวันนี้เดินมา เจอร้านใหม่อยากกินราเมงนะคะ ชื่อร้านฮากาตะ เจน จินซูกิ นะคะ หรือเปล่าไม่รู้อ่านถูกไหมไม่รู้ ตอนนี้พัดอยู่ในร้านแล้วใหม่ก็เลยบอกว่า เออมาถ่ายอันนี้หน่อย พัดสั่งอะไร
สั่ง signature ทงคัตสึ อันนี้เหมือนกับราเมงข้อสอบ กำลังเราคิดว่าเราจะเอาอะไรบ้างมีภาษาอังกฤษไม่ต้องกลัว มีเกี๊ยวไหม
เอาเอา
เกี๊ยวด้วย
เอาด้วย
เกี๊ยว
ของพัดเอาแบบน้ำใสน้ำน้ำสิ
น้ำใสธรรมดา มีแบบเผ็ดด้วย แต่เอาธรรมดานะ
ค่ะ อันนี้นะคะ ก็น่ากินเหมือนกัน หิวมากด้วยตอนนี้ สี่โมงเย็นของออสเตรเลียแล้วนะคะ โอเค พัดเสร็จยัง
เสร็จแล้ว
อ่ะเรียกเรียกพนักงาน เขามารอจะรับเนื้อเหรอ
Yes.
Let me double check your please.
What's seat number?
Uh,
ถ่ายอ่ะ จะถ่ายวิดีโอเหรอ
ของพัดใช่
And five piece gyoza.
โอเค
Okay, thank you.
ไปแล้วนะคะตะกี้ งงๆ พนักงานก็จะพูดภาษาญี่ปุ่นหมดเลย
ได้พูดอังกฤษ
ญี่ปุ่น
แล้ว
ในร้านนะคะ
เรา เราพูดอังกฤษไม่ค่อยได้พูดญี่ปุ่นไม่ได้เลย
ค่ะ ราเมงของใหม่มาแล้ว ใหม่สั่งไปเป็นน้ำซุปแบบอะไรนะคะ signature ใช่ signature โท กุสึ
ทงคัตสึ
<laughs> ทงคัตสึ นะคะ เดี๋ยวใหม่จะ test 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 ชิมชิมให้เพื่อนๆดูนะคะ ว่าจะอร่อยไหม ตะกี้อ่ะมันก็จะมีเป็น feel แบบว่า อ่า สั่งแบบอันนี้ก่อนนะคะ จะสิบห้าเหรียญ แล้วก็ใหม่มีสั่งเพิ่ม เพิ่มไข่ไปจะเป็นสองเหรียญนะคะ อันเนี้ยที่ใหม่สั่งก็คือรสชาติ ไม่ได้เค็มมากแบบกลางๆ
ไลฟ์
ใช่ไหมแบบ light เอ่อแล้วก็เนื้อสำหรับเนื้อนะคะ เนื้อที่ใหม่สั่งใหม่ก็จะสั่งแบบเป็น normal ค่ะ เดี๋ยวใหม่จะลองก่อนนะคะ ไม่เค็มอ่ะไม่เป็นคนกินเค็ม
Some days it tastes like
แต่ในอ่านในรีวิวเขาบอกว่าให้เราสั่งแบบ light ไม่งั้นจะเค็มมากไม่รู้คนที่เขา คนที่เขาโพสต์เขาหมายถึงเขาเขาเป็นคนไม่ชอบกินเค็มหรือเปล่าแต่เนี่ยสำหรับใหม่ก็คือว่า
ไม่อ่านในในในรีวิว Google เหรอ
ในรีวิว Google เขาบอกว่า
อ๋อบางทีอาจจะเป็นคนต่างชาติแล้วเขาแปลภาษาให้ภาษาไทย
ใช่
โอ้ยชีเดส
ก็อร่อยค่ะแต่ว่าไม่ติดกินเค็มและเป็นคนชอบกินรสเผ็ด
EB Game นะครับ มีทั้งเกมของเล่นของที่ระลึก เกม พี เอส สี่ Nintendo Xbox ก็พวกคอลเลกชันอ่า คอลเลกชัน จากซีรีส์หนังเกมการ์ตูนนะครับ มีที่นี่ด้วย ถ้าเป็น ญี่ปุ่นก็พวกร้านมันดาราเกะนะครับ ที่นี่ก็คือ EB Game ครับเรามาอยู่ร้าน EB Game นะครับ ขายพวกแผ่นเกมมือหนึ่งมือสองมือสามมือสี่นะ มีหลายชั้นมากเลยข้างล่างก็มี อ่า สาม ยี่สิบเหรียญ ยี่สิบเหรียญก็สี่ร้อย หกเหรียญ ยี่สิบเหรียญสี่ร้อย นี่สองร้อยแปดสิบ สิบสี่ อันนี้สามร้อยสามร้อยหกสิบ โอ้ Dark Lord เจ้าหญิงเลอา เสื้อผ้า เสื้ออาวอ ดูสีดำ โอ้สามร้อย น่าซื้อนะ โอ้ Game of Thrones แพงจัง พัน พันแปดร้อยเกือบเกือบแปดร้อยเหรอ
ไม่รีบพีเข้าไปคอยอยู่ข้างบน
โอเคเขาจะโอเค
นะ
Walking Dead Walking Dead ก็มี เบส เบสนี่ตายแล้ว เกือบสี่ร้อย
Especially
แฮร์รี่พอตเตอร์สกาแมนเดอร์ โอ้ sorry ไม่ได้ ดอบบี้ อะไรเนี่ย ไม้กายสิทธิ์จิ๋ว ไม้กายสิทธิ์สี่นิ้ว มันแบบสุ่มนะว่าได้ตัวไหน มันเท่าไหร่ สองร้อยอ่ะ ที่ออสเตรเลียจะมีนกนางนวลหวงทาโก้ครับไม่เหมือนบ้านเราบ้านเราจะเป็นหมาหวงก้าง อันนี้คือนกนางนวลหวงทาโก้ นะแต่เกรี้ยวกราดมากไม่ยอมให้คนอื่นกิน คนอื่นไม่สนใจฮะกินอย่างเดียว มาแล้วเอาพวกมากกว่า ตัวเล็กสู้เขาไม่ได้ นกกระจอกสู้เขาไม่ได้ตัวเล็ก โอ้นี่ลุมกันใหญ่เลย <laughs> ไม่รู้ ครับวันนี้นะผมจะรีวิววิธีการขอ refund ขอคืนเงินจากบัตร Myki Card ที่เมลเบิร์นออสเตรเลียนะครับเราลงที่รถ tram จากสถานีสเปนเซอร์นะครับก็เดินมาซ้ายมือในตัว อ่า Southern Cross Station นะครับก็เดินมาจาก ที่ลงรถ tram มาประมาณร้อยเมตรก็เดินมาทางซ้ายมือเข้ามาในตัวตึกของ อ่า Southern Cross Station นะครับก็จะมาเจออ่า ตึก พี ที วี นะครับก็มาขอคืนเงินที่นี่ได้เลยนี่ ก็ยื่นบัตรแต่ว่าเขามีจำนวนจำกัดว่าบัตรเนี่ยต้อง มีไม่ต่ำกว่าห้าเหรียญ แล้วก็ไม่เกินห้าสิบเหรียญนะครับขอคืนเงินได้ โอเคฮะ